สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ยังไม่ต้องฟังเนื้อหาแต่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ มีคนสงสัยว่ามหาวิทยาลัยศิลปากร มีวิทยาเขตฝั่งเพชรบุรีด้วยเหรอ ทุกคนมันมีวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีของเราด้วยนะคะ เย้ เรามาฟังกันนะคะว่าข้างในศิลปากรวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เอามาจากประสบการณ์ส่วนตัวของเราเลยนะคะ โดยตรงเลยนะ เราก็ list มาคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ ฝั่งเพชรของเราเนี่ยนะคะมีทั้งหมด 3 คณะได้แก่ 1 คณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร 2 คณะวิทยาการจัดการ และก็ 3 คณะ ICT นะคะ มีทั้งหมด 3 คณะนะคะ อยู่ฝั่งเพชรบุรีของเรา น้องๆคนไหนเนี่ยคืออยากเข้าคณะ 3 คณะนี้ก็ต้องมาอยู่ฝั่งเพชรของเรานะคะ แต่รู้สึกเหมือนว่านิเทศของ ICT จะย้ายไปอยู่เมืองทองแล้วนะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าอัปเดตตัวเองเอานะคะ <laughs> ก็ต่อไปเรามาอยู่ที่ฝั่งเพชรบุรีเนี่ยจะไปพักที่ไหน คือฝั่งเพชรบุรีเรามีหอพักในนะคะทุกคน แล้วก็มีหอพักนอกก็มีนะคะ แต่เอาหอพักในก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าสำหรับน้องปีหนึ่งเนาะ ทุกคนต้องอยู่หอพักในทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่บ้านใกล้ก็ต้องอยู่หอพักในนะคะ ก็คือต้องทำเรื่องหอพักในไว้อะค่ะ ถึงถ้าเกิดจะออกไปอยู่ข้างนอกก็แล้วแต่ แต่ว่าต้องทำเรื่องหอพักในไว้นะ ก็แบ่งออกเป็น 2 หอพักก็คือชายกับหญิงนะคะ แต่มันไม่ได้มีแค่ 2 หอพักนะ แต่หมายถึงว่ามันแบ่งออกเป็นชายกับหอพักหญิงนะคะ แล้วก็อยู่กินยังไง คือในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีโรงอาหารทั้งหมด 2 โรงอาหารนะคะ ก็คือโรงอาหาร SU กับโรงอาหารหน้าหอ2นะคะ พี่เรียกว่าโรงอาหารหน้าหอ2ไม่รู้ว่าคนอื่นเรียกว่าอะไร แต่เราเรียกว่าโรงอาหารหน้าหอ2อ่ะก็คนส่วนมากก็จะกินกันอยู่ที่ 2 โรงอาหารนี้ แล้วก็มีร้านอาหารจิปาถะที่มอก็เยอะแยะทั่วไปนะคะ อยู่หลังมอนะคะ ทุกคนก็ต้องไปเจอด้วยประสบการณ์ของตัวเองเอานะคะ อันนี้เอาคร่าวๆก่อนเนาะ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นตลาด ในมอเรามีตลาดด้วยเหรอ มันมีตลาดค่ะทุกคน มีทั้งหมด 2 ตลาด เอาตลาดอันนี้ก่อนดีกว่า ตลาดนัดเปิดท้ายวันจันทร์นะคะ มีทุกๆวันจันทร์ตอนเย็นนะคะ หลังเลิกเรียนประมาณ 5 โมง ปกติเราเดินวัน 5-6 โมงอ่ะ มันกำลังของกำลังมานะคะ ก็ถ้าเกิดใครไปเดินก่อนก็ทั้งร้อนทั้งไม่มีของนะคะ แล้วก็ใครไปเดินหลังจากนี้ก็ของหมดก็มีนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นตลาดที่ไม่ได้มีอะไรจะซื้อ แต่คือเดินวนมากกว่า 2 ครั้ง คืองงมาก ต้องไปลองเองนะคะว่ามันเสพติดแบบนั้นจริงๆ แล้วก็อีกหนึ่งตลาดคือตลาดที่อยู่คู่มอเรานะคะ ก็คือตลาดจิมมดนั่นเองนะคะ ตลาดนี้นะคะก็คืออยู่กับมอเรามาช้านานหรือเปล่า คือเราเพิ่งไปปีแรกอะเรารู้สึกว่ามันก็น่าจะอยู่มานานแล้วนะ <laughs> มันก็น่าจะอยู่คู่กับมอเรามาตั้งแต่เริ่มยุคก่อตั้งหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่แน่ใจ แต่ว่ามันน่าจะอยู่มานานแล้ว เป็นตลาดจิมมดนะคะ มีของกินให้กินมากมายแล้วแต่เราจะเลือกกินเอานะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นร้านค้ามอเราไม่ได้มีห้างนะทุกคน มอเราไม่ได้อยู่ใกล้ห้างแบบ เช่น อยู่ติดห้างคือแบบเดินไป 3-4 ก้าวเจอหรือว่ายังไงแบบนั่งรถเมล์เจอไม่ใช่นะทุกคนเราต้อง ขับรถนะคะจากมอเราเพื่อที่จะไปไม่ หัวหินก็ชะอำเอานะคะทุกคนก็คือว่าเราก็ไม่ได้มีรถสาธารณะนะแต่เรามีรถให้เช่าอยู่หลังมอนะคะมันก็ได้รับความสะดวกสบายไปในตัวด้วยนะคะแล้วก็ เราจะมีหนึ่งร้านที่แบบมีทุกอย่างที่ทุกคนอยากได้นะคะแต่แบบมันคือพารากอนดีๆนี่เองก็คือร้านเจ๊เหมียวพารากอนนะคะเป็นร้านที่มีทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบมีทุกอย่างจริงๆคือเราอยากได้อะไรอะที่เนี่ยมีหมดแต่นอกจากจะกินพวกพิซซ่าแม็กอะไรเงี้ยก็ไม่มีนะคะแล้วก็ต่อไปก็เป็นการเดินทางภายในมอในมอของเราส่วนมากจะใช้รถจักรยานในการเดินทางนะคะมันเยอะมากเลยนะทุกคนเราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะติ๊งติ๊งหรือว่าอาจจะอยู่บนหัว ใช้วิธีการปั่นจักรยานไปเรียนนะคะมันจะเป็นวิธีที่สะดวกสบายที่สุดแล้วก็ถามว่ามีรถรางไหมมอเรามีรถรางนะคะแต่ว่ารถรางอ่ะมันมาช้านิดหนึ่งนะทุกคนต้องรออย่างแบบจะไปเรียนเร็วไปเรียนเร็วอ่ะมันอาจจะทำให้เรากลายเป็นไปเรียนช้าได้เลยนะก็บางทีอ่ะดวงซวยจัดๆเนี่ยนั่งรถอยู่ดีๆอ่ะรถดับก็มีนะต้องลงไปช่วยเขาเข็นนะคะก็มีเหมือนกันนะก็อาจจะพบเจอได้ทั่วไป พบเจอได้ยิ่งกว่าถูกหวยค่ะเรื่องนี้บอกเลย แล้วก็ต่อไปแล้วก็เราก็เห็นมีคนไถสเก็ตบอร์ดไปเรียนด้วยนะใครแบบ อยากเล่นสเก็ตบอร์ดก็เอาสเก็ตบอร์ดมาค่ะแล้วก็ไถไปเรียนเอาเองนะคะแล้วก็เห็นมีปั่นจักรยานไฟฟ้าไปเรียนด้วยนะคะแต่ว่า คนอย่างเราก็ปั่นจักรยานธรรมดาก็พอเนาะแล้วก็ที่บ้านใครนะคะมีจักรยานให้แนะนำให้เอาจักรยานจากที่บ้านมานะคะไม่ต้องมาซื้อที่มอเพราะว่ามันจะเหมือนกับคนอื่นนะทุกคนแล้วเราก็จะโดนดอยออกไป เขาใช้คำว่าโดนดอยไหมแต่เราใช้คำว่าโดนดอยกันนะเราจะโดนขโมยเราจะโดนขโมยออกไปเราจะโดนขโมยไปนะคะบางทีเราจอดไว้ตรงเนี้ยมาเจออีกทีอะไปจอดอยู่หน้าเซเว่นอะทุกคนก็เป็นไปได้นะก็เราต้องทำสัญลักษณ์ให้มันดีๆนะคะแล้วก็อย่าลืมเอาที่ล็อกล้อมาดีๆด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นเลนใช่ไหมเรามีรถจักรยานแล้วเราก็ต้องมีเลนใช่ไหมเรามีเลนจักรยานแล้วก็เลนมอไซค์กับเลนรถยนต์นะแต่คนส่วนมากเขาจะไม่ขับกันนะส่วนมากจะเป็นพวกอาจารย์มากกว่าที่ขับรถยนต์นะส่วนมอไซค์ก็ไม่ค่อยเจออะก็ส่วนมากขับรถจักรยานจริงๆใช่ว่าส่วนมากเยอะเกินไปวะแล้วก็มี ที่มอเราอ่ะคือแบบที่ถ่ายรูปสวยเยอะมากใครที่แบบชอบถ่ายรูปนะแต่ว่าต้องไม่กลัวดำไม่กลัวแดดนะคะเราจะได้รูปที่สมบูรณ์ perfect คือสวยมากเราแนะนำที่ที่หนึ่งก็คือแถวแถวร้านเทเลทับบี้อ่ะต้องมาเจอนะคะก็คือรูปสวยมากเราแนะนำไปก็จริงนะแต่เราไม่เคยไปถ่ายรูปที่นั่นเลย แอร์ <laughs> มันร้อนมากทุกคนถ้าจะอยากได้รูปดีๆต้องเอาล่ะค่ะนี่ก็คือประสบการณ์คร่าวๆของเรานะคะที่ได้ไปอยู่มา1ปีเต็มนะคะเรื่องราวก็จะประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่าคลิปนี้ได้ผลตอบรับกลับมาดีนะคะเราจะทำ EP 2 EP 3 นะคะเรามีเรื่องเล่าอีกมากมายอันนี้เป็นแค่ส่วนเล็กๆเลยนะคะที่อยู่ภายในมอเรายังมีเรื่องอีกเยอะเลยนะคะถ้าคลิปดีเราจะทำต่อๆไปอีกนะคะแล้วก็นี่เป็นคลิปแรกของเรานะคะถ้าเราทำผิดตรงไหนเนี่ยเราขอโทษไว้ด้วยนะคะขออภัยไว้ด้วยค่ะแล้วก็มาเจอกันใหม่นะคะอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับมอนะคะก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะแล้วเจอกันที่มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีของเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ